สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่องที่นี่วิถีชาวบ้านเนาะวันนี้พาพี่น้องมาตามอ่าตามลาวมาอื่นเนาะค่ะนอนอยู่ที่ศาลปู่ขาวนะคะ บรรยากาศสดๆนะคะ พี่น้องคะเราจะมาขอโชคขอลาภให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะตามลาวพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ตามไปเลยค่ะ ที่ศาลปู่ขาวค่ะ
ครับตามมาครับพี่น้องครับ ตามเล่าได้กันนะพี่น้องครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆเด้อครับพี่น้องเด้อครับพี่น้องครับ ตามมาครับพี่น้องครับ ตาม ก็ตามลาวพัฒนาครับพี่น้องครับประจำวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับพี่น้องครับที่ศาลปู่ขาวครับพี่น้องครับตามมาครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ มื้อนี้ ลูกมาขอโชคขอลาภปู่ขาวลูกได้นำน้ำแดงขนมมา
ดังๆว่าดังๆนะเด้อ
ถวายปู่ขาวด้วยค่ะเพื่อมาขอโชคขอลาภให้กับปู่ขาว ขอให้ปู่ขาวเปิดโชคเปิดลาภให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะมื้อนี้จะมาขอจุดธูปเสี่ยงทายตำลาวให้กับพี่น้องมื้ออื่นนะคะเนาะ นี่ค่ะเนาะ จุดเทียนนำบ่
จุดทำก็ดีแล้ว เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ แสงทองพารวยวันนี้มากับช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน มาขอตามลาวพัฒนาครับพี่น้องครับตามลาวพัฒนา
แม่ให้ปุ๋ยทายให้เว้ย
วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อย่าเพิ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ วันนี้ลูกได้มาขอ บุญบารมีปู่ขาว จุดธูปเสี่ยงทายลาวพัฒนามื้ออื่นเนาะค่ะ
เปิดโชคเปิดลาภ
เปิดโชคเปิดลาภให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ขอบุญบารมีปู่ขาวช่วยดลบันดาลให้ตัวเลขที่จุดออกมา ชัดเจนถูกสามตัวตรงๆเด้อค่ะปู่ขาวันนี้ลูกก็มาขอโชคขอลาภกับปู่
เพื่อเป็นแนวทาง
ลูกบ่ได้มาลบหลู่เนาะค่ะขอมาพึ่งบุญบารมีปู่เพื่อเขาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านกับแสงทองพารวยเนาะค่ะเนาะ
ขอให้เขาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ
สาธุ สามตัวตรงๆนะคะ ธูป
อธิษฐานก่อน ให้เห็นชัดเจนเนาะ สามตัวตรงๆเลยปู่ขาวเอ้ย จุดในถูกไปเด้อในเทียนนะ
จุดนี้นะ
นะครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆเด้อครับอยู่ศาลปู่ขาวครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาขอโชคขอลาภกับปู่ขาว ตำลาวพัฒนา วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ ขอกันสดๆเลยครับพี่น้องครับ
เนี่ยตำลาว พรุ่งนี้ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันเนาะค่ะ
ครับเราลุ้นไปด้วยกันนะ
ตำลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะคะเนาะ
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกตำลาวสามตัวตรงเด้อมื้ออื่น เดี๋ยวรอลุ้นค่ะเดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกัน
ครับผมเดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ อยู่ที่ศาลปู่ขาววัดป่าบ้านพะเนานะคะเนาะ
ครับ พวกเป็น
มากราบไหว้ได้เด้อค่ะเด้อพายุบ้านไกลเลื่อนเคียง อยู่ตำบลปราสาท
มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ขาวได้เนาะ
ค่ะ อยู่ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ
เอฟ ซี อธิษฐานเด้ออธิษฐานอย่างไรยังขอปู่ขาวเพิ่นนะพี่น้องครับ แต่วันนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านระเบาะแล้วก็แสงทองพารวยมาขอตำเรา ข้ามโขงไป วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ ขอให้สามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย ครับพี่น้องหนึ่งโพแล้วครับพี่น้องครับ หนึ่งโพแล้วครับพี่น้องครับชัดเจนครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นหาหรือเปล่าครับพี่น้องครับ หนึ่งห้า โอ้ชัดเจนเลยพี่น้องชัดแจ๋วเลย
เลขสวยเนาะ
เลขสวยมากเลย
น่าจะเป็นห้าค่ะพี่น้อง
พี่น้องเห็น คำว่ายังอยู่ ข้างล่างถูกครับพี่น้องครับ รวยรวยครับพี่น้องครับรวยรวย
ขอให้พี่น้องรวยๆเด้อมื้ออื่นค่ะ
ครับ เขาก็ โมโหเลขมันจะออกตัวใดดอกครับพี่น้องครับแต่เราก็จะ
แม่
นำหาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี เนาะ
แม่เป็นแค่แนวทาง
ครับเป็นแค่แนวทางข่าวการเด่นการบ้านเป็นเด็ดขาดพี่น้องครับ ให้แค่เป็นแนวทางเนาะ
แม่นชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่าน
ครับ ครับพี่น้องครับ เราเองเขาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวใด แต่เราก็ทำแค่เป็นแค่แนวทาง
แม่น
ครับพี่น้องครับรวยรวยครับพี่น้องรวย
<laughs>
นี่ครับให้เบิ้งพี่น้องเพิ่นเพิ่นมาจุดไว้นะครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นแปดเก้าสองหรือเปล่า
เบิ่งอันหนึ่งก็คือหกอันหนึ่งก็คือแปด
หกหกเนาะ
อืม
หกเก้าสองครับพี่น้องครับตอนนี้ พี่น้องเพิ่นมาจุดไว้เด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้น่าจะหาชัดเจนครับพี่น้องครับ
ห้าชัดเจน
รอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันครับพี่น้อง
ใช่ไหม จะมาหันต้นถังอะไรจะเรื่อง
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ หนึ่งห้า
แปดหรือหนึ่งห้าศูนย์
ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
ศูนย์คักๆสอง
หืม
สอง
เห็นบ่
แมน สอง สองแน่นอน
บ่แม่นดอกเว้ย
เอาบ่เชื่อถ้าเบิ่งเด้อคันบ่เชื่อ
ปู่ขาวขอให้สุกสุกใส่สามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย
สอง
ให้ เอฟ ซี ได้มีอยู่มีกินแน่
อืม ธูปแตกซะแล้วนั่น นั่นเห็นบ่เลขสองคักๆ
โอ้
สามหรือสองว่ะ
มาสามกับสองนี่นะ สามนี่เป๊ะเลยเดี๋ยวนี้
เลขอะไร ทำไมเป็นแบบนั้น
ทำไมปิดไว้อย่างนั้นปู่เปิดให้แจ้งสว่างให้เห็นติดชัดเจนได้ปู่เอ้ย
สอง สองอีหลี
อืมสองหางบอกกันยาวเนาะ
อืม หนึ่งห้าสองนะคะพี่น้อง พี่น้องว่างามบ่เนาะผู้ใดผู้ใดว่างามก็กดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะเด้อ
อืม โอ้ชัดเจนเลยพี่น้องครับ
เพื่อเป็นสะพานบุญเนาะค่ะเนาะ
เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
แม่น
ตำลาวข้ามโค้งครับพี่น้องครับคืนนี้สองโอ้คืนวันที่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งเนาะ
อืม
ชัดเจนครับพี่น้องครับ
สวยเนาะ เลขสวยมาก
สวยมากเลยโอ้หนึ่งหนึ่งห้าสองอืมขอให้พี่น้องจงโชคดีโชคหมาน
เฮงๆปังๆ
อธิษฐาน
ขอโชคลาภกับปู่ขาว
เออขอโชคลาภกับปู่ขาวครับพี่น้องครับพวกนี้ให้เขาซับตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ยมีหยังจะได้ก็ได้มีขัดมีขวางสุกใส่เต็มๆเลย
แม่น
อืมให้เขาซื้อเขาร่าเออเขา
เขา
เขาสายเขาลือครับพี่น้องครับสรุปอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับตำลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่แล้วก็แสงทองพารวยนะครับพี่น้องครับมาจุดธูปขอโชคปู่ขาวนะครับพี่น้องได้หนึ่งห้าสองครับพี่น้องครับหนึ่งห้าสองขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเขามาเห็นเขามา
รวยๆ เลขสวยมากชัดเจนด้วยเนาะ
ท่านใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ถูกซับตัวตรงๆนะครับพี่น้องครับที่นี่วิถีชาวบ้านเลยว่าแสงทองพารวยกับผมมีหยังมาฝากมาตอนนะครับพี่น้องครับมีแต่แนวทางเนาะครับกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องครับให้ให้อีลาให้บักลาตัวน้อยๆตัวดำๆนี่
แม่นมีกำลังใจเนาะ
นะครับให้จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
แม่น
คลิปนี้ก็ไว้สำหรับสักก่อนครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ